Break 3 spot เดี๋ยวอ่านจากเบรกที่2 box มีอาร์มแฟนฉัน พี่บุญนนท์แฟนฉันบีธีรวัตรชัชลิคอปเตอร์ พี่หนาม พี่เกียง บูม พี่อาคม ธนกิจ แฟนฉัน จ๊อบ นิก พี่นิก พีรพิษ นนท์พี่หนาม บีธีรวัตรพี่อาคม พี่เกียง ใช่ นิก พี่บุญ แล้วก็ พีรพิษ โอ้ shit forgot กล่องใส่การ์ด อุ๊บอุ๊บอุ๊บ รอสักครู่ โอเค ทุกอย่างพร้อมครับ เรียกขออยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ โอเค ลืมอะไรรู้ไหมทุกคน กดแล้วขอบแล้วลืมหนึ่งอย่าง คือลืม ก๊อปชื่อทุกคนมาวาง ซึ่งทุกคนต้องรอมัน 15 วิ ในการก๊อปชื่ออาร์มอยู่บนสุดอ่านไปแล้วแหละ แล้วก็ 24 คือพีรพิษหรือพีรพัฒน์โทษทีถ้าอ่านผิดนะครับ ขออภัยล่วงหน้า ฮะ นี่คือชื่อทุกท่าน ครับ บนสุดควรจะเป็นอาร์ม ใช่หรือไม่ ใช่ แล้วก็ล่างสุด ครับ โอเค เปิดให้ทุกคนดูอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ โอเค then we go อะไรอ่ะ มันไม่ขยับอ่ะ กดเต่าไม่โดนเหรอ โอเค กระโดดละ4บวก2เป็น6 6ทีครับ 6ทีนะครับ 1 2 3 3ยังคิดอยู่เลย3ละ4สู้เขาแล้วน้ำออก5 5คิดอยู่คิดแล้ว4บวก2เป็น6 6ทีฮะ แล้วก็ครั้งที่6อาร์มอยู่บนเหมือนเดิม อาร์มอยู่ที่1ไม่เปลี่ยน1อยู่1เราก็จะเอาลงมาแปะ ตรงนี้ แล้วก็กี่ทีนะเมื่อกี้6ทีฮะ go one ไม่ไป แต่คิดอยู่2 3 4 5อันนี้5นะ อย่าพึ่งนะครับ4บวก2เป็น6 and 6ซูเนสอยู่บนสุด คีแกนอยู่ล่างสุด everything else in between จ้า คัดลอกมาดูกัน อีเมลเอาทำไมกดผิด go away เรียบร้อย แปะให้แล้ว เอานี่ลงก่อน อาร์มซูเนส เคอร์ติส โจนส์ แวนเดอร์แซนเดน พินิก มิเซอร์ แบรดลีย์ จอห์นบาร์น ช้าไปหนึ่งเบรกโทษทีนะพี่ บูมที เจอราร์ด อิบราฮิม โคนาเต้ เทรนต์ พี่เกรียง 2 spot ติดกันเลย ดาวกลิช ลาฟี่ โรมันฮอก รัช มาบายา โฮบิงเกอร์ พี่บุญ อินส์ มาชราโน มลิซาลอรี่ บีเทรวัต เดิร์กเคาซีรีฮอลแลนด์ โจโกเมส พี่บุญ ควันซ่า มิสซี่โบเคิร์นส์ อลิสัน แฟนฉัน อองโช มาทิป ฟิการัว บีเทรวัต ชาวิลอนโซ เรเน่ยัง นากาโน ธนกิจ คูมาส แดน โรเบิร์ตสัน จ็อบซี ฟาวเลอร์ แฮร์รี่คิล มาร์ค ลอเรนเซน พี่หนาม ไรอัน กราเวนเบเทียโก ไมเคิลโอเวน เทรนต์โคน โดนัลตี้ แฟนฉัน ดาวิน นูเนส แมคคาลิสเตอร์ แล้วก็มูเซลาสกี้ นอน รีเซ่ เทรนามิ วัตรุเอนโด พี่อาคม โจต้า ซิมิกัส ลูค เคมเบอร์ส พีรพิษ ซาดิโอ มาเน่ ขอเห็นลายเซ็นสักทีได้ไหมเฮนเดอร์สัน เคียน เคอร์นัน เลียนเคอร์นัน โทษทีฮะนน ฮาเวียเลียต เอมิลเฮสกี้ หลุยส์ ดิอาซ แฟนฉัน ซาโบ ฮามาน เวลลี่ และลักกี้ พี่อาคม การ์เกอร์ คาร่านะ บ๊อบบี้ คลาร์ก เจอร์เกนคล็อป พี่หนำ กักโป หลุยส์ กาเซีย โมซาลา พีรพัฒน์ พีรพิษ วีวีดี เบนโดก เจมส์ แมคคอนเนล ชัชริต คอปเตอร์ บาเซติช คาลัม สกาลอน เนียมฟาเฮ นิก วิท เควิน คีแกน เอมมา โควิสโต แล้วก็ เฟอร์นันโด ทอเรส to end the spots record แล้ว เปลี่ยนเลขแล้ว อ่าน spot แล้ว random เสร็จแล้วกด save แล้ว แกะซองออกมาวางก่อนใส่ถุงมือ กล่องเท่ากับเราไหลไปเท่าไหร่6กล่องปะฮะ2 2 2นะฮะใช่ปะใช่ half case 6 7 Good luck to you all. May Breaker Gods be with you นะจ๊ะไฟ แต่ก็สนุกดีนะ เปิดการ์ดเยอะๆเนี่ย Magic from Mo อะไรทำไมมันลื่น มันเหนียว มันดูด Magic from Mo แล้วก็ Kings of Europe เป็น Kenny เที่ยงคืนยังมีคนเจาะอยู่เลย What คนที่ดูไลฟ์อยู่ได้ยินไหมอ่ะ เที่ยงคืนยังมีคนเจาะอยู่เลยอะ คล็อป ฟิกูรัว ควอนซ่าเอ้ยลายเซ็นทับ25อีกแล้วเราจะเอาไว้ท้าย ตรงนี้เห็นไหม ถ้าเลื่อนมาอย่างนี้จะเห็นใช่ไหม ว่าลายเซ็นอยู่นี้ ทำไมแบบเจอแต่25เนาะขอแบบต่ำลงใหม่นิดนึงไหมคือทุกเบรกตอนนี้มีคือใช่ทุกเบรกแล้วมีลายเซ็นเกือบทุกเบรกมีลายเซ็น25ซาโบไปทีคอนเนอร์แบรดลีย์ไปทีจะแบบ ขยับลงมาอีกหน่อยไม่ได้เหรอที่แบบ ต่ำกว่า25หน่อยหมายถึงอะ แวนไดค์แล้วก็ไมเคิลโอเว่น เข้าใจไหมขอแบบ top 10 top 5อะไรอย่างเงี้ย โมซาลา คอดี้กักโพทับ99 16ทับ99โคดี้ ขอต่ำกันนี้สักนิดหนึ่ง เหมือน วันแรก เซนออกแล้วหนึ่งลานออกแล้วหนึ่งโอเค เควินคีแกน เควินคีแกน and Van der Sanden Van Dijk and คอนซา พรุ่งนี้หาเวลาทำ สรุปราคาทำไปประมาณ 80% แล้วของ ไอเนี่ยชื่ออะไรนะ Pristine Lucky ทับ25เช่นกันนะ หนังสือพิมพ์ทับ25เราจะเอาไว้ลุ้นท้ายเช่นกัน ไหนๆก็ไหนๆนะ Kings of Euro Graham Souness Insert ทับ25ลายเซ็นทับ25ควรจะมีอีก1เซนกับ1 run somewhere ในนี้ VVD ทับ75ป่ะ ทับ50โคนาเต้ทับ50 9ทับ50รันครบ เหลือ1เซนฮะ เอียนรัชไอดอลเป็นโรบี้ฟาวเลอร์ อยากเห็น วันวันสักที ไม่ได้เห็นสักทีเลย อุ้ย ขอโทษครับ ไม่นึกว่าจะเป็นลายเซ็นมาบายา my bad sorry มาบายาไม่รัน ลายเซ็นมาบายาไม่รัน งวดนี้มาบายาเป็นของ สถานดีมากมาบายาพี่เกียงวิทมาบายา งวดนี้นะ1 2เท่ากับครบฮิตครบแล้วเหลือที่ยังไม่เปิดแค่นี้ โบแมนยังกับ Heroes of Today เป็น วัตารุ ซองสุดท้ายก่อนไปลุ้น25 2อัน ดิโก้โจต้าจ้ะ มาลุ้น25กัน เริ่มที่ การลุกไปหยิบแมสก่อน จะใส่อะไรใช่ไหมครับ25ให้ท่าน โอเค อินเสิร์ตทับ25ครับ Owen is world's best.
4/25 Owen is world's best Michael Owen ทับ25เป็นของ ใครสักคนที่หาไม่เจอเจอแล้ว พี่หนำ with Owen is world's best ทับ25จ้ะ ส่วน ลายเซ็นฮะ ทางนี้ฮะ โอสคูล ยุคเก่า โดยเขา เจอราร์ดกาเลเกอร์ตอเลสนะยุคนี้ ว้าว ว้าว Holy Booyah บีธีรวัตรวิทซาวีอลอนโซ 13/25 สวย จัด <sighs> ความอิจฉามีอยู่จริงบนโลกนี้ <laughs> ใครดูอยู่แล้วบอกไม่อิจฉา ผมไม่ เชื่อ ไอ้ยินดีด้วยนะเรายินดีอยู่แล้ว สวย โอ้ so nice ยินดีด้วยครับ 13/25 มา hopefully มี one more สวยเลยทำไมลูกเรายื่นตรงนั้นดิ เท่แบบคุณชายอย่างเงี้ย โอเค เท่ดี สวยดีครับ ยินดีด้วยฮะ มา last box Mojo Good luck to you all ครับ Good luck to you all. Xabi Alonso Rubble Kwanza Heroes of Istanbul ลุยกาเซีย ทับ50 25/50 โซแซที่มีคนมาเจาะตอนนี้เนี่ย วิสโตมาทีบ โจโกเมส คิงเคนนี่แอน เกรแฮมซูเนสจ้า เกรแฮมซูเนส goes to ใส่แม่กันดีกว่า เกรแฮมซูเนส goes to เดี๋ยวดูให้สักครู่ครับ เกรแฮมซูเนส หาไม่เจอ อาร์มวิท เกรแฮมซูเนส ดาวินแอน บาเซติช รัช รีเซ่ ชมิเซอร์ แดน วันไดค์ลายเซน แรกของกล่องนี้คือ เทียโก อาราคันทาระ เทียโกอาราคันทาระ goes to เทียโก้พี่หนำ พี่หนำวิทยาโก้ อาราคันทาระ เหลือ1 เซน ก็2ลันปะ1ลันแล้วพลันออกนี่แล้ว ทับ99เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โน2/99ครับ Virgil VVD ควรจะเหลือ1ลันกับ1เซนนอ ครอป มาทีบ อยากรู้ว่ารุ่นนี้ครอปเนี่ยวันวัน ถ้าออกแล้วคนที่ได้เอามาขายจะจบเท่าไหร่เนาะ ครอปรุ่นเนี้ย ทับ5ทับ10วันวันครอปรุ่นเนี้ย จะขายกันเท่าไหร่ ซิโบเคิร์นส์อาลซง Kings of Europe Ian Rush to 50 28/50 Ian Rush to 50 ถ้าว่ารันครบปะ อาริซอนแล้วก็ เซอรี่ฮอลแลนด์ เทรนต์ ฮาเวีย มาสเทราโน มิคาลิสเตอร์ แฮร์รี่คิว ฮามาน สเปเชียลฟรีคิก ดิทมา ฮามาน สองซองสุดท้ายซองหนึ่งควรจะเป็นลายเซ็น เคนนี่ ไม่ใช่คีแกน my bad สุดท้ายควรจะเป็นลายเซ็น รันต่ำ please รันต่ำ please ทับ50ไม่ต่ำ Good luck to you all นะจ๊ะเบนโดกแล้วก็ autograph of กักโบดูหน้าแค่นี้ก็รู้ละ โคดี้กักโบ ทับ75เลยไม่ใช่50กักโบทับ75 9ทับ75โคดี้ goes to หาไม่เจอแล้ว เดอะเขาองโช ลูสคูมาสโรบี้ฟาวเลอร์ไรนกราเวนบิช ดาวินริสโจตามาเน่ ซาโบสลาเจมี่คาร์เลเกอร์คอดี้กักโป พี่หนำ ออโซพี่หนำ มา recap ให้ทุกท่าน สำหรับเบรกสุดท้ายของ ค่ำคืนนี้ครับ จะ recap ให้ครับ อึ๊บ มา Go go go. มา here we go. ครอป โมโจมีโอเว่นแวนไดค์มาทิปโจโกเมส Black and White นะอลอนโซเอนโดหนังสือพิมพ์จ้ะฮามาน มีครอปอีกใบด้วยไอดอลโรบี้ฟาวเลอร์ โมซาลาสีขาวครับอาริซอง VVD โจตาโมซาลาแล้วก็ case hit เป็นเกรแฮมซูเนส การ์ดรันฮะ 99 จะดูทำไม กักโบ เทรนต์ทับ50ป่ะ ใช่ โคนาเต้ เอ็นรัช หรือกาเซีย โอเวน is world's best ทับ25จ้ะ ลายเซ็นจ้ะ อาราคันทาร่าเทียโกดิส มาบายะ กักโพทับ275แล้วก็ชาวีอลอนโซ 13/25 ของบี ธีรวัตร ยินดีด้วย